โต้งทูพีอดีตคนรักกับปฏิกิริยาหลังพลอยเฌอมาลย์เอ่ยขอโทษ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตดราม่าร้อนๆกับกระแสในโลกโซเชียลออนไลน์เมื่อพลอยเฌอมาลย์โพสต์ขอโทษโต้งทูพีอดีตคนรักนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอได้โพสต์ข้อความที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเมื่อ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับพลอยเฌอมาลย์ได้โพสต์ข้อความขอโทษโต้งทูพีผ่านใน IG นะครับโดยระบุว่าเธอขอโทษสำหรับคำพูดที่ไม่เหมาะสมและล่วงเกินซึ่งเกิดจากความขาดสติในช่วงเวลาที่เจ็บปวด เธอยอมรับว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดกับโต้งแบบนั้นและขอโทษที่ทำให้เขารู้สึกแย่หลังจากที่พลอยขอโทษโต้งทูพีไปนะฮะก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาทั้งในโลกโซเชียลมีเดียหรือผ่านสื่อซึ่งก็ทำเอาแฟนๆต่างสงสัยนะครับว่าโต้งจะตอบสนองเรื่องนี้อย่างไรอย่างไรก็ตามนะฮะการกล่าวขอโทษของพลอยก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆและเพื่อนร่วมงานหลายคนแสดงความเข้าใจและให้กำลังใจเธอนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็มีบางส่วนที่ตั้งคำถามถึงเหตุผลที่เธอเลือกโพสต์ขอโทษในเวลานี้และรอคอยการตอบสนองจากโต้งทูพี และเพื่อนๆคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องข่าวพีนิวกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ